คลปัญญาเราเข้าใจชัดเจนว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คืออะไรพระพุทธคือพุทธเจ้า
อืม
อ่าพุทธะมีอะไรมีแยกเป็นสามคือจิตที่เป็นพุทธะกายที่เป็นพุทธะเมื่อพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วกายกับจิตดับไปแต่ว่าธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ ครับ
องค์ที่เป็นธรรมะเนี่ยยังอยู่คือธรรมและวินัยยังอยู่เป็นศาสดาเป็นพระศาสนาคำว่าศาสนาเนี่ยไม่ใช่องค์กรนะ
อืม อื ม ครับ
ไม่ใช่องค์กรหน่วยงานนะศาสนาเนี่ยแปลว่าคำสั่งสอนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นคำสั่งสอนนี่ไม่เสื่อมเลย
อืม อืม ครับ
แต่ตัวบุคคลต่างหากเสื่อมแล้วก็เราจะคิดว่าเราอย่าคิดว่าพระคือพระเนี่ยคือตัวแทนของศาสนาไม่ใช่
อืม
เพราะพระเนี่ยมีค่าเท่ากับโยม
อืม
พระอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีมีค่าเท่ากันเสมอกัน
อืม
ในพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าเสมอกันหมดเลย
อืม
อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีแล้วต่างคนต่างมีมีศีลพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดโยมมีศีลห้า
ครับ
พระก็มีธรรมโยมก็มีธรรมธรรมะของพระก็มีในพระสูตรธรรมะของโยมก็คือฆราวาสธรรมซึ่งต่างคนต่างต้องปฏิบัติในศีลในภาวนาเหมือนกันแล้วแต่ว่าใครจะปฏิบัติหรือเปล่าแต่ส่วนมากเราจะเจอว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยสังคมเราเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องศีลธรรมทางสังคมที่มันตกต่ำเกินไป
อืม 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 อืม
ทุกหน่วยงานน่ะตอนนี้เจอปัญหานี้หมดเลยศีลธรรมทางสังคม
มันเป็นทั้งสังคม
มันเป็นหมดเลย
ครับ มันเป็นทั้งสังคม
แล้วถามว่าคนที่ไม่มีศีลธรรมมาบวชมันก็เป็นเหมือนกันไหมมันก็เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกัน
ก็มันเลวมาจากบ้านมันก็มาบวชมาก็เหมือนกัน